ยินดีต้อนรับสู่ ROV
Love is felt, not seen. Like rivers carving canyons,
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
change is imperceptible.
First blood!
Sprightly.
ป้อมเลน Dark ของเรา ถูกโจมตี
I was never here.
เหมือนทอนจะเห็นนะครับ อันนี้ผมจะตีนกล่อ ตีนกล่อนะครับ ตีนกล่อ นาคอสเรามานะ นาคอสรอเข้านะครับ วีลาเดินมาแบบนี้ แก๊กดึง โดน แล้ววีลาฟิก นาคอสตามครับ อือหือ นาคอสไปนู่นแล้วครับ
An enemy has been defeated.
นาคอส ออกได้ไหม ออกได้ไม่ได้ครับ
An ally has been defeated.
ผมวิ่งเข้าไปรับป้อมให้แล้วนะครับเมื่อกี้แต่ไม่ทันจริงๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Give a man a fish and feed him for a day.
กลับเข้าไปเคลียร์เลนนะ ครับ
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
ตรงนี้แก๊กดักอยู่
ช่วยดู
ตรงกลางผมเห็นเมจเราโดนไล่มา
อิกนิส
แก๊กขยับมารับแล้วนะครับ ตอนนี้เรารอรับเมจ เขาเปิดมังกรอยู่
I am one with the
นาคอสกระโดดเข้าไป รับมังกรมาได้
is power taken.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตรงนี้เหมือนทอนจะระแวงพุ่มนี้แล้วนะครับ ไม่ค่อยเข้ามาใกล้ละ
Power given is power taken.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แล้วจังหวะนี้แก๊กดึงไม่โดน แล้วแก๊กแก้ตัวด้วยการ ulti flicker ผมกระโดดเข้าไปยิง
Sprightly.
ยิงยิง
Masticate.
แล้วก็ ulti
You have defeated an enemy.
Love is felt, not seen. Guardian Dragon.
เหลียวขึ้นมายิงนก ยิงนกวีล่ามาจากไหน โดนแก๊กดึง ผมก็ยิง ยิง
Rest in peace.
ยิง แล้วก็เป็นแก๊กได้คิวไปนะครับ
An enemy has been defeated.
ตรงนี้ กลับเข้าเลน
Sprightly.
เคลียร์ creep แก๊กเราไปเก็บเลือดหลังป้อม
Like rivers carving canyons,
แก๊กเปลี่ยนพุ่มใหม่แล้วครับ
change is imperceptible.
โดนทอน โดนยิง อ้าว ทำไมทอนเหลือเลือดแค่นั้น สงสัยไปยิงกับแวนการ์ดมานะครับ เลือดเหลือน้อยมาก ผมก็มาเก็บนกต่อนะครับ
Brightly.
หาเงินนะครับ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เช็คบู ไม่มี แก๊กไปอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ววีล่า
Give a man a fish and feed him for a
อื ม สุดระยะนะครับ อันติไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ตาย เมดเราอยู่ตรงนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่น หมาโลมนะครับ หมาโลม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
วีลาจุบมา มานาผมจะหมด พอนันติ
กำลังไป
พุ่มนี้เริ่มเขาเริ่มระแวงนะครับ แก๊กเปลี่ยนพุ่มครับ แก๊กเปลี่ยนพุ่มครับ เจอทอนครับ ทอนระแวงพุ่มเล็กนะครับ ไม่ไม่ไม่ เดินใกล้พุ่มเล็ก
I am one with this world.
ละ ย้ายมาพุ่มนี้ อ่า เมียดเรามาครับ ถึงเวลาป้อมไม่มีเกาะ โอเค สวย
Your team has destroyed a
ป่าเข้ามาครับ ป่ากับลมมา ผมยิง ยิง ยิง แก๊กดูด ไม่โดนอะไร ยิง อืม แล้วก็ได้ลมเข้ามาครับ แต่ตรงนี้เมดเราอยู่ข้างในนะครับ ออกไม่ได้ครับ ผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆผมต้องเคลียร์ล่างก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะเสียป้อมล่างฟรีนะครับ
Love is felt, not seen.
ไม่ไม่ใช้ทารอนนะครับ เพราะอีกฝั่งไม่มีตัวหนาพอที่จะใช้พอพอที่เราจะเอาทารอนไปยิงนะครับ ผมก็เอาทารอนทิ้งไป ใช้ป้อมกลาง ฝากนาคอสข้างล่าง
Dragon.
ผมขึ้นบนไปเลย ก็ข้างบน offlane เราได้เปรียบอยู่นะครับ
ฉี
เหมือนฉีจะโดนชาลอตกดอยู่ต้นเกมอยู่
เลือดเหลือน้อยแล้ว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าผมก็มาเอาป้อมบน ข้างล่างปล่อยเพื่อนเขาเคลียร์ไปนะครับ เหมือนนาคอจะตีมังกรวิลล่ามา ผมเห็นวิลล่า ผมเห็นโลมกับป่าเข้ามาครับ อันนี้ผมแอบนะครับ ผมแอบ ผมออกมาเร็วไปนิดนึง ผมนึกว่าเขาเห็นผม ผมนึกว่าเขาจะมาเช็คพุ่มนะครับ แต่เขาไม่ได้เข้ามาครับ ผมออกมาเร็วเกินไปนะ อันนี้เพื่อนเราบีบเขามาเล่นนะครับ เพื่อนเราบีบเขามาเล่น
โจมตี Dark Slayer
Closer. Power given is power taken.
ก็เคลียร์บน เว็บหนึ่ง เล่น carry เราจะไม่พยายามเล่นสูงนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนนะ ตรงนี้ผมก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ผมเห็นแก๊กอยู่นู้น ผมก็จะเดินไปเล่นกับ roam ผมนะครับ ผมจะไม่พยายาม เล่นคนเดียวนะครับ
Love is felt,
จะพยายามเล่นกับ roam ตลอดนะ
not seen.
ฝากดูแลป้อมด้วย
แล้วก็ต้นเกมเหมือน roam เราจะดูดูทรง
Sprightly.
roam แล้ว roam
รวมตัว
กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีอยู่นะครับ เราก็พยายามเติม damage ให้ roam นะครับ เพราะว่าแก๊กแก๊กมัน จะน่ากลัวก็
I was never
ตอนมันมีเพื่อนนะครับ
โจมตี
อ่า ตรงนี้เหมือนจะมี fight ใหญ่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า เนี่ยครับ fight ใหญ่ fight ใหญ่
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
แล้วผมก็ triple kill ไปแล้ว
I am unbeatable.
แล้วก็ quad kill นะครับ
Like rivers carving canyons,
แหมนานๆ นานๆ มาทีนะ
change is imperceptible.
quad kill
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ข้างล่าง mage เราไปเคลียร์ creep ไว้แล้ว ผมก็มาเอาป้อมล่างต่อ
Your team has destroyed a tower.
ยังขึ้นต่อไม่ได้ ครับผมถอยออกมา
I am one with this world.
เลยนะ แต่ mage เราเขาไม่ยอมถอยออกมานะ
ระวังระวัง Dark Slayer ให้ที
Sprightly.
ผมก็
ต้องการกำลังเสริม
ผมกับชาลอตก็
An enemy has been defeated.
ติ๊ก ติ๊กให้เอา dark แล้วนะครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Power given is power taken.
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที ดึงศัตรูไว้ก่อน ฉันจะโจมตีป้อม
ชาลอตเล่นบน ผมก็พยายามเล่นใกล้ๆกับเพื่อนนะครับ เราเป็น carry นะ อย่าพยายามไปเล่นคนเดียว มันไม่เหมือนไฮยาเตะนะครับ ไวโอนี่คือถ้ากลิ้งหน้า พลาดไปนี่คือ
Give a man a fish and feed him for a day.
มีล่วงนะครับ
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
อ่ะลมผมมาละ ผมวิ่งไปหาลม
Love is felt,
เนี่ยครับพยายามเกาะติดลมไว้นะครับ
not seen.
ลมเราเล่นดีอยู่ เกาะติดลมสบายครับ เติม damage เราเป็นเราเป็นตัว damage นะครับ ลมลมก็เป็นตัวยืนให้เรา เราก็พยายามเติม damage ให้ลม
Guardian Dragon!
เนี่ย ลมเราเล่นดีมากเลย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
You've taken the wrong path.
ดึงศัตรูไว้ก่อน ฉันจะโจมตีป้อม
โอ้ตรงนี้ผมไม่เห็นนะ มาแอบอยู่ตรงนี้ ผมกลับเลยนะ ผมไม่เล่นต่อ safe safe นะครับ
I'll never leave.
เพราะว่าฝั่งเขาก็อยู่กันครบ
Our change is imperceptible. Devour!
ฉีเขาเข้ามาแล้วผมเห็นนะจังหวะนี้ ผมก็ เลยถอยออกมา
Rest in peace.
ข้าว
An enemy has been defeated.
เนี่ยครับถ้าถ้าถ้าเรากิ้งพลาดไปแบบเมื่อกี้ น่าจะร่วง
An ally has been defeated.
แวบๆผม
An ally has been defeated.
ลังเลว่าจะเล่นกลางหรือว่าจะไปเติมนาคอส
Ultimate.
แต่นาคอสก็เก็บไปได้ ผมก็กลับมาเก็บได้
In my world, I am unbeatable.
ตอนนี้เขาก็ตายไปสี่ตัวนะครับ ผมก็เลยยืนยืนเอาป้อมไปก่อน น่าจะได้อยู่ป้อมหนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
ถอนเขาก็ น่าจะสู้ผมไม่ได้อะถ้าเราเช็คจำนวนคนแล้วเรา
ยังไม่เกิด
เราดูว่าเล่นได้มันก็มัน ก็ได้ครับ
I am one with this world.
แต่ว่า ถ้าถ้าเขาอยู่ครบก็ไม่ควรไปยืนเล่นคนเดียวนะ ถ้าเล่น carry นะ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มรอนะครับ ฟาร์มรอเพราะว่า dark กำลังจะเกิด ผมก็ฟาร์มรอฝั่งนี้นะ ปล่อยปล่อยนาคอสลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่านาคอสเขาเร็วกว่านะครับ เมื่อกี้ ผมก็ โซนรอ
Give a man a fish and feed him for a day.
รวมตัว
Teach a man to fish and feed him for a lifetime.
อ่า ตรงนี้แก๊ก เราเข้าไปโซนหลังหลังอ่า buff แดงนะครับ อันนี้อันนี้ดีมากเลย
โจมตี Dark Slayer
เขาก็พยายามเล่นนะครับโรมเขาแต่ว่าแต่ว่าเขาไม่มีตัวเติมครับ
Masticate!
Has been defeated.
เขาตัว damage เขาไม่อยู่ด้วย เขาเล่นก็คือเขาเล่นแบบเขามารับ damage อย่างเดียวแต่ทำ damage ไม่ได้
Power given is power taken.
อันนี้ผมผมเอาบูบูนาคอสเลยนะ เมื่อกี้ผมผมส่องดูแล้วนาคอสมีบูอยู่ที่เท้านะ
Power given
ผมก็เลยเอาไปเลย
is power taken.
ตอนนี้เพื่อนเราพยายามแทงขึ้นไปนะครับ ชาร์ลอตก็ไล่เลนขวามา
ดึงศัตรูไว้ก่อน ฉันจะโจมตีป้อม
ทอนเหมือนจะ ulti ไปแล้ว
Brightly.
นาคอสเก็บฉีไปได้ สวยนะครับ จังหวะนี้คลิปเข้าทั้งบนทั้งล่าง
Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วผมก็ได้ป้อมบนไป แก๊กเดินโซนให้ดีมากเลยครับ ไม่มีใครกล้ายืนใกล้นะครับ กลัวแก๊กดึง แล้วเราก็มาไถป้อมล่างต่อครับ แก๊กโซนไล่ตัว damage ออกไปแล้ว ตัว damage mage กับ carry เขาอยู่บนนะครับเมื่อกี้ ถอนโดนดึง
Rest in peace.
ครับถอนจะแตก คีล่าเหยียบหัวผม ผมไม่ตีป้อมเอา <laughs> จังหวะนี้พลาดนะครับ ความจริงน่าจะจบได้นะครับ แต่ว่าผมดันไม่ตีป้อมนะ
Shut down.
เสร็จเกาะเกิดไว้ก่อนนะครับ เกมเราน่าจะใกล้จบแล้ว
Like rivers carving canyons, change is imperceptible.
นี่ก็พลาดอีกแล้วนะครับ แหลมนะครับ จังหวะนี้ แก๊กดูดแต่น่าจะไม่มีฟิก ฉีผลักผม แต่สไลด์ไปตีนาคอส นาคอสรอดนะครับ แต่ฉีตายไปแล้ว วีล่าพยายามจะหานาคอส แต่นาคอสเราไปนู่นแล้ว
ถอย
ผมได้เกาะเกิดแล้วครับตอนนี้
I'll never leave.
ถอย
เพื่อนเราเข้าไปเล่นนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าไปเติม
Felt.
An ally
แต่ว่าเมดเราแตก
ถอย
เพื่อนบอกถอยเราได้มาหนึ่ง
You have defeated
ขโมยบูต่อ
ถอย
ฉี่มากลาง ตรงนี้ผมจะรอดักกับนาคอสนะครับ ตีบู ตีบู เอ้ย ตีเลส ตีเลส
ดึงศัตรูไว้ก่อน
ฉีมา อ้าวเห็นผม
ฉันจะโจมตีป้อม
เอ้ย ถ้าฉีไม่ ไม่เห็นเมื่อกี้น่าจะได้นะครับ เขายังเร็วอยู่นะ
Sprightly.
ข้างล่างชาลอตเล่น ชาลอตแตกไปเรียบร้อยครับ
Like rivers carving canyons, change is imperceptible.
อ่า นาคอสเราเก็บปลาเขาได้นะ แล้วออกมาได้ด้วย
Guardian Dragon.
ลำบากแล้วครับ สามตัวเลนกลางเรา
Shh, I was never here.
ฝั่งเขาลำบากแล้ว
รวมตัว
โอ้ พยายามจะเล่นล่างกันนะครับ ฉีเข้ามาผลักผมเข้ากำแพง ผมกระโดดออกมายิง ยิง ยิง ผมมีก่อเกิด แล้วผมรอด
An enemy has been defeated.
อันนี้คือ คือสลับของไม่ทันนะครับ
buff ฟ้าศัตรูยังไม่เกิด ฉันขอ buff นะขอบคุณ
มือใหม่หัดสลับของครับ ไม่ได้เซตของไว้นะครับ
เคลียร์ creep เลน
ผมขึ้นเป็น
Dark
I'll
เคียวไว้ก่อนนะครับ
ที
ผม
never leave.
ดึงศัตรูไว้ก่อน
I'll
ฉันจะ โจมตี
ผม
protect you.
ป้อม
กดโอฟไม่ค่อยทันนะครับ ก็เลยถนัดใช้เคียวมากกว่า
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ตรงนี้ก็พยายามดักนะครับ ตรงนี้ยืน ยืนรอครับ รอเหยื่อ แล้วเหยื่อก็มาครับ เรียบร้อย หิวคีป ยืนรอกันเป็นแถวเลยอะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Guardian Dragon.
แล้วผมก็ดื้อเลยไง แล้วผมไม่ยอมตีป้อมอีกแล้ว สุดท้ายเป็นใครไปตีป้อมครับ
Has been defeated.
เป็นนาคอสเข้าไปตีป้อม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Victory.
It is my honor and destiny to protect.